เอลลี่ต้องชอบผักแน่นอน
ไม่ชอบ
ลองดูว่าเด็กๆจะทานได้ไหม
ไม่ได้อย่างแน่นอน
อิกกี้เอลลี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
พบกับรายการอิกกี้เอลลี่เย้
เย้ วันนี้เราจะมา
เราจะมาดูเปิดกล้องมีผักแล้วก็อะไร
เป็นของที่คุณแม่สั่งมาจากร้านพิมรี่พายเองนะคะ สั่งมาให้เด็กๆลองทานดูให้เด็กมาลุ้นว่าข้างในนี้มีอะไร เรามาช่วยกันเปิดเลยนะ
โอเค เอาเฟลก็เติมมาสิ นี่นะคะ
นะคะกรีดก่อนนะ แม่กรีดตกไหมเนี่ย
ไม่ตรง
ตรง
<laughs> อะไรลองเปิดสิคะ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
อะ
เอ้ายังไง ยังไง
เอลลี่ต้องชอบผักแน่นอน
ไม่ชอบ
ช่วยกันเปิดเลยค่ะ
อะ
ลุ้นลุ้นลุ้นมีอะไรบ้าง มีของหนูหนึ่งอย่างอ่ะ
หนึ่งอย่างไม่ใช่หนึ่งอย่างอ่ะแล้วจะเรียกหนูมาทำไมอ่ะ
<laughs> ช่วยกันดูไงนี่ก็เป็นกับข้าวไว้ทำให้หนูกินนี่แหละ อันนี้แมสค่ะ มาดูนะว่าไหนของหนู นี่อันนี้หนูก็กินได้นะ อุด้งหมูสับตาแม่อีพิมพ์ นี่อุด้งหมูสับ น่ากินนะ อันนี้คือ
อะไร อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นลิปมันนะ
ลิปมัน
ใช่ไหม
แต่หนูชอบลิปมันเอามาให้เลย
ดิบมัน
แต่ที่ทีเด็ดกว่านั้นคือตรงนี้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ของเด็กๆคืออันนี้เอง
ผัก นั่นก็คือผักเอลลี่
ไม่ชอบค่ะ
เดี๋ยวแม่จะแกะบับเบิ้ลออกมาให้นะ
หนูไม่กินอันนี้ค่ะ
นั่นคืออีกแล้วเหรอ
มันพอดีมันใหญ่ดีมันไม่ตก เรามาช่วยกันแกะนะ
เจอผักอันนี้หน่อยนะ
ช่วยกันแกะนะคะ มีอะไรบ้างนี่ที่เป็นของเด็กนี่อยู่นี่เอง นี่ค่ะ
แต่ผัก โอ้โหนี่เอาถุงใส่ผัก
ผักอบกรอบ
แต่เราไม่ชอบ
ถุงซิปเลย
แต่เราไม่ชอบนะ
ลองดูว่าเด็กๆจะทานได้ไหม
ไม่ได้อย่างแน่นอน
ก่อนนะ
ไม่ใช่ไปกินหน่อยขอลองดู ฮะถึงขนาดนี้ ยังไง
ได้ไหมคะ
ไม่ดิ
เห็นไหมไม่เลวอร่อย
ไม่
นี่ค่ะผักน่าทานมาก สีสันสดใส อร่อยไหมพี่อิง
ชูมือ
แมว
ยัง
เอลลี่ทานอะไรคะ
ขอกินแครอทหน่อยนะ
โอ้ เอลลี่กินแครอทได้เหรอ เก่งมากค่ะ
ให้ข้าวมา
พี่กินอะไรลูกมันฝรั่ง อร่อยไหมครับ
อร่อย
เยี่ยมไปเลย นี่คืออะไรอ่ะแก้วมังกรเหรอสีชมพู
ไม่รู้
ลองชิมแก้วมังกรหน่อยดีไหม
หนูชอบกินแก้วมังกร
ลองชิมนิดนึง ลองชิมนิดนึงนะ
ขอไปเดี๋ยวกลับมา
ลองชิมนิดนึงก่อนเถอะนะ
อันนี้หวานนิดหน่อยเนี่ย
ไหนลองชิมแก้วมังกรสิคะแก้วมังกรสิคะ สีชมพูได้ไหม
แป๊บนึงนะ
กินอะไรต่อดีคะ
ขอกินถั่วเอง
ได้เลยค่ะ พี่อีกแล้วลูกพี่อีกทานอะไรครับ
เค็มๆเนี่ยเค็ม
พี่อีกทานอะไรต่อดี
เค็มๆจืดๆ
พี่อีกลองถั่วฝักยาวไหมอร่อยนะ
No
เมื่อกี้คุณแม่แอบชิมแล้วถั่วฝักยาวอร่อยนะ แครอท
แข่งคุณพันจะหัก
<laughs> แม่ว่ามันกรอบอร่อยดีนะพี่อีก
แต่ว่าถั่วเนี่ยไม่กัดง่ายนะ
ไม่เลว
ถั่วอร่อยอ๋อไม่เร็วอร่อยใช่ไหม
ถั่วอะไรนะ
ถั่วอร่อย
โปรด
ของโปรดเลย
นี่ไงพี่กินถั่วไปเรื่อยๆก็ได้นะ
เด็กๆบอกชวนเพื่อนๆมากินผักหน่อยสิคะ
อย่าลืมไปกินเผ็ดด้วยนะคะ
กินผักค่ะลูกไม่ได้กินเผ็ด <laughs>
หนูพูดว่าผัก
เอาเหรอโอเค เอาฝากกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
ให้ช่องอิกกี้เอลลี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อิกกี้เอ ลลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย